10 จิตเดิมเป็นธรรมชาติใจสว่าง แต่มืดมัวไปเพราะอุปกิเลส ปภัสสรมิทัง ภิกขเว จิตตตัง ตยจักโข อาคะนะตุเกหิ อุปกะกิเลเสหิ อุปกะกิลิตะถัง ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้เรื่องประภัสสรแจ้งสว่างมาเดิม แต่อาศัยอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมองเป็นอาคันตุกะสัญจรมาปกคลุมหุ้มห่อจึงทำให้จิตมิส่องแสงสว่างได้ ท่านเปรียบไว้ในบทกลอนหนึ่งว่า ไม้สงก6,000งากิ่ง กะปอมก่าขึ้นมือฮอย กะปอมน้อยขึ้นมือพัน ครั้งตัวมาบ่ทันขึ้นนำคู่มื้อคู่มื้อ โดยอธิบายว่าคำว่าไม้สงก6,000งานั้น เมื่อตัดศูนย์สามศูนย์ออกเสียเหลือแค่หกคงได้ความว่าทวารทั้งหกเป็นที่มาแห่งกะปอมก่าคือของปลอมไม่ใช่ของจริง กิเลสทั้งหลายไม่ใช่ของจริงเป็นสิ่งสัญจรเข้ามาในทวารทั้งหกนับร้อยนับพัน มิใช่แต่เท่านั้นกิเลสทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้นก็จะมีทวีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นทุกๆวัน ในเมื่อไม่แสวงหาทางแก้ ธรรมชาติของจิตเป็นของผ่องใสยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด แต่อาศัยของปลอม กล่าวคือ อุปกิเลสที่สัญจรเข้ามาปกคลุมจึงทำให้หมดรังสีดุจพระอาทิตย์เมื่อเมฆบดบัง ฉะนั้นอย่าพึงเข้าใจว่าพระอาทิตย์เข้าไปหาเมฆ เมฆไหลมาบดบังพระอาทิตย์ต่างหาก ฉะนั้นผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลาย เมื่อรู้โดยปริยายนี้แล้วพึงกำจัดของปลอมด้วยการพิจารณาโดยแยบคาย ตามที่อธิบายแล้วในอุบายแห่งวิปัสสนาข้อ 9 นั้นเถิด เมื่อทำจิตให้ถึงขั้นฐีติจิต จิตดั้งเดิมที่มีความบริสุทธิ์แล้ว เชื่อว่าย่อมทำลายของปลอมได้หมดสิ้น หรือว่าของปลอมย่อมเข้าไปไม่ถึงฐีติจิต เพราะสะพานเชื่อมต่ำถูกทำลายขาดสะบั้นลงแล้ว แม้ยังต้องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของโลกอยู่ ก็ย่อมเป็นดุจน้ำกลิ้งบนใบบัวฉะนั้น 11 การทรมานตนของผู้บำเพ็ญเพียรต้องให้พอเหมาะกับอุปนิสัย นายสารถีผู้ฝึกม้ามีชื่อเสียงคนหนึ่ง มาเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลถามถึงวิธีการทรมานโหสิกรรมค่ะ นายสารถีผู้ฝึกม้ามีชื่อเสียงคนหนึ่ง มาเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลถามถึงวิธีทรมานเวไนยะ พระองค์ทรงย้อนถามนายสารถีก่อนถึงการทรมานม้าเขาทูลว่า ม้ามีสี่ชนิดคือ 1 ทรมานง่าย 2 ทรมานอย่างกลาง 3 ทรมานยากแท้ 4 ทรมานไม่ได้เลยต้องฆ่าเสีย พระองค์จึงตรัสว่า เราก็เหมือนกัน 1 ผู้ทรมานง่าย คือผู้ปฏิบัติทำจิตรวมง่าย ก็ให้กินอาหารเพียงพอเพื่อบำรุงร่างกาย 2 ผู้ทรมานอย่างกลาง คือผู้ปฏิบัติทำจิตไม่ค่อยจะลงก็ให้กินอาหารแต่น้อยอย่าให้มาก 3 ทรมานยากแท้ คือผู้ปฏิบัติทำจิตลงยากแท้ ไม่ต้องให้กินอาหารเลย แต่ต้องเป็นอัตตตยยู รู้กำลังของตนว่าจะทนทานได้เพียงไรแค่ไหน 5 ทรมานไม่ได้เลย ต้องฆ่าเสีย คือผู้ปฏิบัติทำจิตไม่ได้เป็นบทปรมะพระองค์ทรงชักสะพานเสียกล่าว คือไม่ทรงสั่งสอนอุปมาเหมือนฆ่าทิ้งเสียฉะนั้น ขอบคุณค่ะ 12 มูลติกสูตร ติกะแปลว่าสาม มูลแปลว่าเค้ามูล รวมความว่าสิ่งซึ่งเป็นรากเหง้าเค้ามูลอย่างละสาม คือราคะ โทสะ โมหะก็สาม เรียกว่าอกุศลมูล ตัณหาก็มีสาม คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา โอฆะและอาสวะก็มีอย่างละสาม คือกามะ ภวะ อวิชชา ถ้าบุคคลมาเป็นไปกับด้วยสามเช่นนี้ ติปริวัตตตัง ก็ต้องเวียนไปเป็นสาม สามก็ต้องเป็นโลกสาม คือกามโลก รูปโลก อรูปโลก อยู่อย่างนั้นแล เพราะสามนั้นเป็นเค้ามูลโลกสาม เครื่องแก้ก็มีสาม คือศีลสมาธิปัญญา เมื่อบุคคลดำเนินตามศีลสมาธิปัญญา อันเป็นเครื่องแก้ นติปริวัตตตัง ก็ไม่ต้องเวียนไปเป็นสาม สามก็ไม่เป็นโลกสาม ชื่อว่าพ้นจากโลกสามแล 13 13 วิสุทธิเทวาเท่านั้นเป็นสันตบุคคลแท้ อกุปปะสัพพะทะมะเมสุ เยยะเย เยยะเยยะยะธัมมะมาปะเวสะสะนะโต บุคคลผู้มีจิตไม่กำเริบในกิเลสทั้งปวง รู้ธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นพหิทธาธรรม ทั้งที่เป็นอัชฌติกาธรรม สนะโต จึงเป็นผู้สงบระงับ สัตตบุคคลเช่นนี้แลที่จะบริบูรณ์ด้วยหิริโอตตัปปะ มีธรรมบริสุทธิ์สะอาด มีใจมั่นคงเป็นสัตตบุรุษ ทรงเทวธรรมตามความในพระคาถาว่า หิริโอตตัปปะสมะปะนะนา สุกะกะทะมะมะสมาหิตา สนโต สัปปะปุริสา โลเก เทวะทะมะมะติ วุจะจะเร อุปัตติเทวาเป็นผู้พรั่งพร้อมด้วยกามคุณ วุ่นวายอยู่ด้วยกิเลส เหตุไฉนจึงจะเป็นสันตบุคคลได้ ความในพระคาถานี้ย่อมต้องหมายถึงวิสุทธิเทวาคือพระอรหันต์แน่นอน ท่านผู้เช่นนั้นเป็นสันตบุคคลแท้ สมควรจะเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยหิริโอตตัปปะและสุขธรรมคือความบริสุทธิ์แท้จริง 14 อกริยาเป็นที่สุด โลกสุดสมมุติบัญญัติ สัจจจานัง สตุโลปทา ขีณาสวา ชุติมนโต เต โลเก ปรินิพพุตา สัจธรรมทั้งสี่คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ยังเป็นกิริยาเพราะแต่ละสัจจะสัจจะย่อมมีอาการต้องทำคือ ทุกข์ต้องกำหนดรู้ สมุทัยต้องละ นิโรธต้องทำให้แจ้ง มรรคต้องเจริญให้มาก ดังนี้ ล้วนเป็นอาการที่จะต้องทำทั้งหมด ถ้าเป็นอาการที่จะต้องทำก็ต้องเป็นกิริยา เพราะเหตุนั้นจึงรวมความไว้ว่า สัจจะทั้งสี่เป็นกิริยาจึงสมกับบทคาถาข้างต้นนั้น ความว่าสัจจะทั้งสี่เป็นเท้า หรือเป็นเครื่องเหยียบก้าวขึ้นไป หรือก้าวขึ้นไปสี่พักจึงจะเสร็จกิจ ต่อจากนั้นไปจึงเรียกว่าอกริยา อุปมาดังเขียนเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แล้วลบ 1 ถึง 9 ทิ้งเสียเหลือแต่ศูนย์ ไม่เขียนอีกต่อไป คงอ่านว่าศูนย์ แต่ไม่มีค่าอะไรเลย จะนำไปบวกลบคูณหารกับเลขจำนวนใดๆไม่ได้ทั้งสิ้น แต่จะปฏิเสธว่าไม่มีหาได้ไม่ เพราะปรากฏอยู่ว่าศูนย์นี้แหละคือปัญญารู้รอบ เพราะทำลายกิริยาคือความสมมุติ หรือว่าลบสมมุติลงเสียจนหมดสิ้น ไม่เข้าไปยึดถือสมมุติทั้งหลาย คำว่าลบคือทำลายกิริยากล่าวคือความสมมุติ มีปัญญาสอดขึ้นมาว่าเมื่อทำลายสมมุติหมดแล้วจะไปอยู่ที่ไหน แก้ว่าไปอยู่ในที่ไม่สมมุติคืออกริยานั่นเอง เนื้อความตอนนี้เป็นคำอธิบายตามอาการของจริงซึ่งประจักษ์แก่ผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะ อันผู้ไม่ปฏิบัติหาอาจรู้ได้ไม่ต่อเมื่อไหร่ฟังแล้วทำตามจนรู้เองเห็นเองนั่นแหละจึงจะเข้าใจได้ ความแห่งสองบาทคาถาต่อไปว่า พระขีณาสวะเจ้าทั้งหลายดับโลกสามรุ่งโรจน์อยู่คือ ทำการพิจารณาและบำเพ็ญเพียรเป็นภาวิโตพาหุลีกโต คือทำให้มากเจริญให้มาก จนจิตมีกำลังสามารถพิจารณาสมมุติทั้งหลาย ทำลายสมมุติทั้งหลายลงไปได้จนเป็นอกริยา ก็ย่อมพ้นโลกสามได้ การดับโลกสามนั้น ท่านขีณาสวะเจ้าทั้งหลายมิได้เหาะขึ้นไปในกามโลก รูปโลก อรูปโลกเลยทีเดียว คงอยู่กับที่นั่นเอง แม้พระบรมศาสดาของเราก็เช่นเดียวกัน พระองค์ประทับนั่งอยู่ ณ ร่มไม้โพธิ์พฤกษ์แห่งเดียว เมื่อจะดับโลกสามก็มิได้เหาะขึ้นไปในโลกสาม คงดับอยู่ที่จิต ที่จิตนั่นเองเป็นโลกสาม ฉะนั้นท่านผู้ต้องการดับโลกสามแล้วพึงดับที่จิตของตนของตน จึงทำลายกิริยาคือตัวสมมติหมดสิ้นจากจิต ยังเหลือแต่อกริยาเป็นฐีติจิต ฐีติธรรม อันไม่รู้จักตาย ฉะนี้แล 15 สัตตาวาสเก้าคือ เทวาพิภพ มนุษยโลก อบายโลก จัดเป็นกามโลกที่อยู่อาศัยของสัตว์ผู้เสพกามรวมเป็นหนึ่ง รูปโลกที่อยู่อาศัยของสัตว์ผู้สำเร็จรูปฌานมีสี่ อรูปโลกที่อยู่อาศัยของสัตว์ผู้สำเร็จอรูปฌานมีสี่ รวมทั้งสิ้นเป็นเก้าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ ผู้มารู้เท่าสัตตาวาสเก้าคือ พระขีณาสวะเจ้าทั้งหลายย่อมจากที่อยู่ของสัตว์ไม่ต้องอยู่ในที่เก้าแห่งนี้แล ปรากฏในสามเณรปัญหาข้อสุดท้ายว่า ทัสสะนามกึ อะไรชื่อว่าสิบ แก้ว่า ทัสสะทัสสะอะงะเคหิ สมะนะนาคโต พระขีณาสวะเจ้าผู้ประกอบด้วยองค์10ย่อมพ้นจากสัตตาวาสเก้า ความข้อนี้คงเปรียบได้กับการเขียนเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นั่นเอง 1 ถึง 9 เป็นจำนวนนับได้ อ่านได้ บวกลบคูณหารได้ ส่วน 10 ก็คือเลข 1 กับ 0 เมื่อลบเลข 1 ออกเสียเพราะซ้ำกันก็เหลือแค่ 0 เราจะเอา 0 ไปบวกลบคูณหารกับเลขจำนวนใดๆ ก็ไม่ได้ทำให้เลขจำนวนนั้นมีค่าสูงขึ้น และ 0 นี้เมื่ออยู่โดยลำพังก็ไม่มีค่าอะไร แต่จะว่าไม่มีก็ไม่ได้เพราะเป็นสิ่งปรากฏอยู่ ความเปรียบนี้ฉันใด จิตใจก็ฉันนั้นเป็นธรรมชาติ มีลักษณะเหมือนศูนย์ เมื่อนำไปต่อเข้ากับเลขตัวใด ย่อมทำให้เลขตัวนั้นเพิ่มค่าขึ้นอีกมากเช่น เลข 1 เมื่อเอา 0 ต่อเข้าก็กลายเป็นเลข 10 จิตใจนี้ก็เหมือนกันเมื่อต่อเข้ากับสิ่งทั้งหลายก็กลายเป็นของวิจิตรพิสดารมากมายขึ้นทันที แต่เมื่อได้รับการฝึกฝนอบรมจนฉลาดรอบรู้ สัพพเยยธรรม ธรรมที่ควรรู้ทั้งหมดแล้ว ย่อมกลับคืนสู่สภาพศูนย์คือว่างโปร่ง พ้นจากการนับการอ่านแล้ว ไม่ได้อยู่ในที่เก้าแห่งอันเป็นที่อยู่ของสัตว์ แต่อยู่ในที่หมดสมมุติบัญญัติคือสภาพศูนย์หรืออกริยา ดังกล่าวในข้อ 14 นั่นเอง